สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดไพเนาะพี่น้องแอดไพบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นหน่วยล่าง10หน่วยล่างก็คือเด่นล่างอ่ะเนาะพี่น้องเนาะเอาผู้ใดมักแนวทางแอดไพก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้ว4 5 6เนาะค่ะมา5เนาะงวดนี้5 6 7 8นะคะแอดไพบอกว่า6 7 8มาตัวใดตัวหนึ่งบ่หลัก10กับหลักหน่วยล่างเฉพาะล่างนะคะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งกันพี่น้องเพิ่นบอกว่า4โตเพิ่นนะคะ0116ว่าสั่นสำหรับแนวทาง4โตของแอดไพเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางอีกสูตรหนึ่งนะคะ0177นะคะอ่ะมื้อนี้เบิ่นติพี่น้องคะยายไพบ่ เลขยายไพบ่ติด เว้าบ่ได้เนาะค่ะว่าสิมาเบิ่นบ่เบิ่นเพราะว่ามันบ่ติดเบิ่นนะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบุรินนะคะแอดบุรินบอกว่าขนมไทยงวดนี้นะคะ098นะคะ2ตัวเพิ่น98 89 90 90 80 18และ19ไผมักแนวทางของแอดบุรินพี่น้องค่ะแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพรโชคดีว่าซั่นเพิ่นให้มามี007 057 107และ157นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดพรโชคดีเนาะมากระจวดจ้าตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะอากาศเปลี่ยนพี่น้องยายไพเป็นบ่สบายดูต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแพนแพนพารวยว่าซั่นพี่น้องค่ะมาเบิ่งแอดแพนแพนพารวยเพิ่นบอกว่าเลขงวดที่แล้วเขา 2552เนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น4ว่าซั่นพี่น้องค่ะ4อีหยังดีเนาะพี่น้องบาทที่นี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าเด่น4ก็มี6824 824เน้น2442พนาสำหรับแนวทางของแอดแพนแพนพารวยนะคะไผมากกระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดแพนแพนพารวยนะคะพี่น้องค่ะจวดจาดได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้ค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของสูตรนี้นะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้177ว่าซั่น177 178 188 2ตัวขึ้น17 77 18และ88นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของตีเล็กเนาะตีเล็กบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่น2กับ7นะคะ22 24 27 72 74และ77เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอยากเห็นคนถือเลขว่าซั่นอยากเห็นคนถือเลขพี่น้องคะมื้อนี้เด่น5ว่าซั่นเนาะเน้น58กับ59เนาะค่ะมากระจวดจาดได้เด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ3ตัวเลขเพื่อนบ้านว่าซั่นพี่น้องคะ077 078 0 087 088 177 178 187และ188นะคะพี่น้องต่อไปลงวันแรกก็ซ้ำมาเบิ่งแนวทางของยายไพบันพี่น้องยายไพกระเด็น7คือกันกับพี่น้องเพิ่นเด้อค่ะเด่น7กับ4เนาะค่ะ3ตัว5 2 4เนาะ72 75 74ชุดวินอยู่ที่24 7425นะคะกับพิจารณาได้เด้อพี่น้องเด้อคันมักน้ำยายไพคอยจวดเด้อค่ะพี่น้องขาเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ยะมีเฮนะคะมีเฮมีเฮว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นว่าเนาะมีเฮมีเฮได้ตัวใดเนาะว่าซั่นพี่น้องเนาะเพิ่นว่า มาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่า เด่น4กับ2รอง9กับ0นะคะพี่น้องคะรอง9และ0เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเซียนรุ่นเนาะพี่น้องเนาะตำลาวเด่น5 6 3เนาะค่ะแคปหน้าจอเด้ออัน3ตัวนะคะ เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเลขเด่นอยู่ที่03 53 63 50 68 2 26และ60เนาะค่ะมาเบิ่ง3ตัวเพิ่นได้บาทพี่น้องค่ะเนาะ3ตัว เพิ่นเด่นอยู่ที่358 359 368 369เนาะค่ะแล้วก็2ตัวเพิ่นแล้วก็มี350 360เนาะมักตัวใดก็จวดจาดฟาดเพิ่มตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินนิกเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดฟินนิกบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นอยู่ที่ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นเด่นอยู่ที่เด่น5กับ6นะคะพี่น้องเนาะเด่น5และ6ว่าซั่น หาหยังแน่ล่ะพี่น้อง51 52 53 60 61และ62 53 62สำหรับแนวทางของแอดฟินิกเนาะพี่น้องเนาะมักคอยจวดบ่มักกะพานเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำลาวแอดโจ๊กเกอร์นะคะงวดที่แล้วมาหา00ว่าซั่นมาเบิ่งหลักร้อยค่ะ3 4 5หลัก10อยู่ที่5 6 7หลักหน่วย0 1 2เนาะค่ะลองเอาไปวินเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมักกะจวดจ้าตามเพิ่นได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางยายป้อมยายไผมักยายป้อมงวดนี้มาตามต่อค่ะบ่สบายพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่า7007แขนๆเด้อเพิ่นบอกว่าตัวกันคือ60กับ80แสดงว่าเพิ่นมัก0เนาะพี่น้องเนาะเด่น7กับ0ตัวเดียวลองเบิ่งค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดแจ็คเลือกเกลือนะคะเพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ถ้าเลขบ่ออกเลขถ้าเลขออก28อย่าลืมเลี้ยงขนมยายไพแหน่เด้อว่าซั่นพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง3ตัว2ตัวขนมลาวงวดที่แล้วมา25 52เนาะงวดนี้95 91 25และ21มีสิทธิ์มาได้ตัวเก่าเด้อพี่น้องขนมลาวเพิ่นบ่เลือกเนาะค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดหม่อนนักคำนวณเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่น19 51และ59เนาะค่ะมากระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง มาเบิ่งค่ะสูตรนี้ขนมลาวมื้อนี้เด่น2โตมา1โตเก้ากับ1มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะมากระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดคนสุราษฎร์ว่าซั่นชุดวินอยู่ที่58907แคปหน้าจอชุดเต็มได้เลยนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอชุดเต็มได้เลยเนาะพี่น้องเนาะว่าไปตามสูตรเลยนะคะพี่น้องคะ มักกระจวดจาดฟาดบึ้มได้เนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้อง ว่ากันไปตามสูตรเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ อันนี้เป็นแนวทางของอันข้อค้นคนสูตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะข้อค้นคนสูตรว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นอยู่ที่ว่าซั่นเด่น5กับ6เนาะค่ะยายไพไปอ่านให้เนาะพี่น้องเนาะคันอ่านผิดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะมี58 59 50 51 68 69 60 61 62 52 66และ55นะคะมากระจวดจาดได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดทะเลใจนะคะแอดทะเลใจงวดที่แล้วเขา บ่พี่น้องอย่าให้จื้อบ่ได้นะคะเดี๋ยวมื้อหน้าเอามาเทียบให้เนาะพี่น้องเนาะวันหน้าเอามาเทียบให้เนาะค่ะสิฟ้าวพยายามเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งค่ะงวดนี้เด่น9กับ0เนาะค่ะ2โต11 10 90 91นะคะแล้วก็15 95 97และ98 110 190 010 095 098และ598นะคะ3ตัว90 10 1098นะคะสำหรับแนวทางของแอดทะเลใจเนาะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เลยนะคะใครชอบแนวทางของแอดทะเลใจเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เลยนะคะพี่น้องค่ะ ว่ากันไปตามสูตรเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มเพิ่นได้บัตรพี่น้องอันนี้คือแนวทางชุดเต็มแนวทางของแอดแจ็คเลือกเกลือนะคะพี่น้องชุดเต็มเพิ่นมีอยู่ที่ว่าซั่นพี่น้องคะชุดเต็มเพิ่นมีอยู่ที่0228นะคะเลขแอดแจ็ค ฮานอยกับเขาดีที่พี่น้องแนวทางของแอดแจ็คเนาะไผมากระจวดจาดตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องแอดแจ็คเลือกเกลือนะคะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เนาะค่ะ เน้นล่างบน28ล่าง02ผู้ใดงบหน่อยก็จวด28 28 82ได้นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดแจ็คเรือเกลือนะคะพี่น้องคะจวดจาดได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของพี่ควายคนโก้นะคะพี่น้องคะพี่ควายคนโก้บอกว่า3ตัว4 6 7เนาะค่ะ6 4 6 7 4 7 6 1เด่น6ว่าสันพี่น้องเอาพิจารณาจวดจาดฟาดเบิ่มได้ค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของพี่ควายคนโก้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเพิ่นชื่อว่าแอดอีหยังก่อนพี่น้องแนวทางของแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแอดการ์ตูนแอดวราพรเนาะเพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด้อว่าซั่นเด่นอยู่เลขดับขนมลาวเนาะเพิ่นบอกว่าดับเก้าว่าซั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะสูตรนี้ตำลาวว่าซั่นแคนๆไปเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ1011ว่าซั่น10กับ11มาแฮงเด้อพี่น้องมื้อนี้นะคะมาเบิ่งค่ะ3ตัว1056ว่าซั่น056 656 156เน้น10กับ56เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วมา00ข้างบนเนาะงวดนี้6556แกไพ่มี65บ่มีแต่มาเน้นแต่หานะคะมักกะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะว่ากันไปตามสูตรเพิ่นเลยนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า3ตัว4 5 6 9 5 6แสดงว่าเน้นแห้งเด้อพี่น้อง56เนาะค่ะมักกะจวดจ้าตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของมาเบิ่งค่ะเลขป้ายแดงอาจารย์เบียร์ว่าซั่น88 8887ว่าซั่น7887เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้าไผมักกับจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้พี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะแอดวิดว่าซั่นพี่น้องค่ะแอดวิดบอกว่า23 24 33 34นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง77เน้น77ตัวเดียวกัน78กับ88นะคะหมวกจวกจาดใดต่อไปเลยค่ะมาเบิ่งสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดกอยใจเนาะพี่น้องเนาะแอดกอยใจบอกว่าขนมลาวมื้อนี้995 095ข้างล่าง94 40 79 70 89และ80มากระจวดจาดค่ะต่อไปเลยค่ะแอดวิดบอกว่าเด่น6เด้อมื้อนี้ว่าซั่นพี่น้องค่ะเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะไผมักแนวทางของแอดวิดกระจวดจาดฟาดเบิ่มได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ให้เบิ่งแล้วเนาะอีกสูตรหนึ่งนะคะเพิ่นบอกว่า25 26 15และ16เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเลขเพื่อนบ้านว่าซั่นพี่น้องค่ะเลขเพื่อนบ้านเนาะเพิ่นบอกว่าเด่น3ว่าซั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะ3ตัว3 4 3 5และ36 3หยังกระจวดจาดฟาดเบิ่มตามเพิ่นได้พี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะมักกะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนสุราษฎร์นะคะเพิ่นบอกว่า40 41 45 01 05และ15 40 15ส่วน3โตเพิ่นแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะว่ากันไปตามสูตรเพิ่นเลยนะคะพี่น้องคะพิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า เอาเบิดละบ่พี่น้อง ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง กะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า